นี่ครับ อันนี้เป็นไซอะไรนะครับลุงนิด
ไทเกอร์ครับ
ไซไทเกอร์ไซที่อยู่ริมรั้วที่เขาไปประดับ
ครับ มันจะเหมือนกันหรือเปล่าบางคนก็เรียกเกาหลีผมก็ไม่เข้าใจ
ไซเกาหลี
นะ
โอ้โห
ต้นเขาจะลายลาย
อ๋อดูครับ อันนี้ก็เป็น
ใบจะเล็ก
ทรงบูมหรือว่าเขาเรียกอะไรครับนี่
ก็ประมาณเนี้ยฮะประมาณ กิ่งก้านก็
ดูกิ่งก้านนะ
ไปซ้ายขวา
มันก็ดูไม่มั่วนะครับ
ทั่วไป
ก็ดู
ไม่มั่วไปกระจายไม่มั่ว
หน้ากิ่งก็หน้าก็ทะลุไปเลย โอ้สวยต้นนี้ ลุงนิดแบ่งไหมครับต้นนี้ก็ประมาณ
ก็แบ่งฮะ 7-8 หมื่นบาท
7-8 หมื่น
ครับ
นี่ครับโอ้โหต้นใหญ่นะครับ
ใหญ่ใหญ่ครับ
กระถางบางนิดเดียว
ฮะ
นี่ตั้งไม่อายใครเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่แพงครับไม่แพง
โอ้7-8 หมื่น
ครับ
ครับสวย
ใครกิน
นี่ครับ
เขาจะคู่กับไอ้ต้นริมไฟฟ้าตัวนั้นอ่ะ
อันนี้ อ๋ออันนี้ก็
ใหญ่เท่ากัน
ตัดทำทรงใหม่เหมือนกัน
ใหม่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เราต้องตัดตลอดหรือว่า
ไม่เพิ่งมาตัด
เพิ่งตัด
เพราะมันเกินที่เราไม่ชอบแล้วอะ
อ๋อมันกว้างแล้ว
มันฟาง
อ๋อตัดเข้าใหม่ยังไงก็แตกอ๋อนี่ไงเริ่มแตกแล้ว
แตกฮะ เริ่มแตกแล้ว
อันนี้ก็ตัดก่อนเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เริ่มแตกหมดแล้ว
โอ้โห สุดยอดต้นนี้ก็ราคาก็หลักแสนเหมือนกันครับ
ใช่ครับหลักแสน
นี่นะ
สวยครับฟอร์มดีคนนี้เขาเรียกคนคู่
อันนี้โคนคู่เหรอครับ
ฮะคนคู่
อ๋อนี่ไงโคนคู่ มัน
สวยครับต้นนี้สวย
โคนคู่นี้ฝั่งนี้คือทำเป็นกิ่งหนึ่งเลยเหรอครับตรงนี้หรือว่ายังไง
ใช่ใช่คนคู่ก็เหมือนกับกิ่งนี้หนึ่งอันนี้สองอะไรเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนี้กระจายกิ่ง
โอ้โหใหญ่ครับต้นนี้
ฮะใหญ่
นี่ก็รอรายละเอียดนะ
จบมากันเนี่ย
อ๋อนู่นเลยเหรอครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋ออู้ใหญ่เลยนะ
ใหญ่ฮะใหญ่
พวกนี้มันเหมาะกับการเป็นตั้งเป็นประธานใช่ไหม
ถูกต้องตั้งหน้าบ้าน ดีๆเท่เลยอ่ะ
อ๋ออู้สวย
ฮะ ฮะ
โอ้ นี่อู้แล้วต้นข้างหลังนี้ก็ใส่อะไรครับลุงนิด
ลายไทเกอร์
อันนี้ก็ใส่ไทเกอร์
ใช่ฮะ
อันนี้หลังไม้ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ใช่หลังไม้
อ๋อ
หน้าข้างหน้าเดินลำบาก
แล้ว มีเจ้าของแล้วครับเนี่ย
มีครับ
อ๋อมีเจ้าของแล้ว
ครับหมอที่สิงคโปร์อ่ะ
อ๋อของคุณหมอ
ฮะ
โอ้ของคุณหมอนี่เอาแต่หัวไม้ไปเลยนะ
ใช่
โอ้โหแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ฮะ
อันนี้ก็ไปหลัก
ก็ ไม่กี่ตังค์ครับ 4-5 หมื่น
อ๋อ 4-5 หมื่น
ครับ
โอ้คุ้มเลยเนาะ
ครับ
ต้นใหญ่ราคาดี
ไม่แพงอ่ะ
นี่ครับ แล้วอันนี้ก็เป็นวูซู
บูซู ฮะ
ไม้นอกเหรอครับ
ไม้นอกเหมือนกัน ไม้ครับหาดู
อ๋อเคยเห็น อยู่ที่
ไม่ค่อยง่ายหรอก
เห็นสวนอาจารย์เชน
ฮะ
สวนอาจารย์เชนนะ
ฮะ
วูซูแต่ยังไม่เคยเห็นแพร่หลาย
น้อย
มันก็เป็นไม้นำเข้าเหมือนกันครับ
ใช่ใช่นำเข้าเหมือนกัน
อ๋อไม้
มีน้อย
อ๋อมีน้อย
ครับเล่นได้
ราคาก็เป็น
ก็ราคาก็ประมาณเนี่ย ก็
ไซ
พอไซจีนเนี่ย
อ๋อ
แล้วแต่ฟอร์มสวยก็แพง
โอ้โอ้มันเก่าแก่ดีนะแต่ใบมันเล็กมากนะครับตรงนี้
ครับ ใบเล็ก4-5 หมื่นบาทอะไรเงี้ย
โอเคครับ
ครับ เล็กไม้เก่าแก่
เก่ามากเลย
เออ
ต้นใหญ่จริง
อ่า
โอเคนะต้นใหญ่ๆเอามาโหลดให้มันเตี้ยอย่างนี้ดี
ใช่เป็นธรรมชาติ
โอ้โห สุดๆเลย
อ่า
โอเคครับก็ คลิปนี้ ก็เป็นไซจีนล้วนๆนะครับก็ยังไงก็ใครสนใจก็ติดต่อลุงนิดมานะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรลุงนิดไว้ให้นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณลุงนิดมากๆนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ